เฮไปอีกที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  เฮไปอีกทีเฮไปอีกที นี่นะนี่นะยินดีนะยินดีนะว้าว สุดยอดนะ ยอดนะ นี่ บรรยากาศนะ นี่นะครับ โดดโดดโดด เอานะครับโอ้โหเฮกันแล้วนะครับนี่นะนี่ โอ้นะ โค้ชด้วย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 เอ้า เออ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 
มันก็เราอ่ะก็อยากปีที่แล้วเราก็หวังว่าเราอยากจะแข่งซีเกมใช่ไหมคะแต่ไม่มีโอเคเราก็พลาดไปเราก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็ข่าวมาว่ามีเราก็ฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อจะมา รักษาแชมป์ของเราไว้ค่ะ
ครับ
แชมป์สมัยที่สี่สมัยที่สี่เป็นไงบ้าง
แชมป์สมัยที่สี่เหรอคะก็ตอนแรกก็ มันก็มีความกดดันบ้างนะคะ ว่าเออเรามันใหม่ด้วยกันทั้งทั้งผู้เล่นทั้งผู้ฝึกสอนอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะไปได้ในทางทิศทางเดียวกันไหมแต่ว่าเราก็ทำได้ค่ะ ร่วมมือร่วมใจเป็น ก้อนเป็นทีมเวิร์กกันค่ะ
ครั้งหน้าครับซีเกมที่บ้านเราครับ เราจะตั้งเป้าไว้ไงบ้าง
เราซีเกมครั้งหน้าที่บ้านเราก็ป้องกันแชมป์เหมือนเดิมค่ะ ป้องกันแชมป์ให้ได้
โอเค เย้